ห้า สุดยอดเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทางยุทธวิธี ก่อนจะไปดูกันฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่ารุ่นไหนคือที่สุด อันดับ หนึ่ง มิ เอ็ม ไอ ยี่สิบหก จากรัสเซีย เฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกยกได้ถึง ยี่สิบ ตัน ใช้งานทั้งการทหารและกู้ภัยใหญ่ระดับโลก อันดับ สอง ซี เอช ห้าสิบสาม อี Super Stallion ของสหรัฐ สุดยอดขุมพลังแห่งนาวิกโยธินยกได้กว่า สิบสี่ ตัน เคยผ่านสมรภูมิมาแล้วทั้งอ่าวเปอร์เซียและอัฟกานิสถาน อันดับ สาม ซี เอช สี่สิบเจ็ด เอฟ Chinook เฮลิคอปเตอร์โรเตอร์คู่ในตำนาน บรรทุกได้กว่า สี่สิบ นาย หรือของหนักกว่า สิบ ตัน ใช้งานจริงมานานกว่า ห้าสิบ ปี และยังเป็นกำลังหลักจนถึงปัจจุบัน อันดับ สี่ วี ยี่สิบสอง Osprey ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่เป็น tiltrotor ที่บินขึ้นลงแนวดิ่งได้ และยังทำความเร็วเกิน ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะกับภารกิจพิเศษที่ต้องการความเร็ว อันดับ ห้า มิ เอ็ม ไอ สามสิบแปด จากรัสเซีย เฮลิคอปเตอร์ gen ใหม่แทนมิ เอ็ม ไอ แปด บรรทุกได้ สามสิบ นาย หรือสัมภาระหนัก หก ตัน ใช้งานได้ทั้งทหารและพลเรือน